ล่าสุดแพทริเซีย กู๊ดลบภาพสาวหวานในอดีต ทำมาเยอะก็ต้องโชว์ ลืมภาพสาวหวานในอดีตไปได้เลยค่ะ เป็นนางเอกหน้าสาวหวานและหน้าเด็กที่หลายๆคนยังติดภาพว่าเป็นสาวน้อยวัยใส เพราะว่าแม้ว่าปัจจุบันจะอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่ก็ยังสามารถรับบทเป็นเด็กมัธยมได้แบบไม่มีติดขัดเลยทีเดียว สำหรับสาวแพทริเซีย กู๊ดที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก กับผลงานล่าสุดในบทมินนี่จากซีรีส์เด็กใหม่ สอง โดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แพทริเซีย กู๊ดก็ได้ออกมาเผยลุคที่ทำเอาหลายคนฮือฮากันมากเลยล่ะค่ะภายในแฟชั่นเดรสลายเก๋ทำเอาแฟนๆ กดไลค์กันแบบรัวๆ งานนี้ทั้งเพื่อนๆในวงการและแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์ชมกันเพียบ ทั้งว่าสวยบ้าง แซ่บบ้าง โดยที่เจ้าตัวนั้นก็ได้ออกกำลังกายดูตัวเองอย่างมีวินัยสม่ำเสมอ ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะที่จะขอโชว์สิ่งที่อดทนทำมานานสักหน่อย จะได้เห็นผลงานของเจ้าตัวกันแล้ว หลังเตรียมรับงานละคร ปมเสน่หาคู่กับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ซึ่งทางผู้จัดเมย์เฟื่องอารมณ์ ก็ได้เผยภาพฟิตเนส fitting เรียกน้ำย่อยให้ทุกคนกันไปแล้ว เรื่องงานไปได้ดี ส่วนเรื่องความรักก็กำลังไปได้สวย ให้คำความรักเรื่องครั้งนี้ สิบเต็มสิบไปเลยค่ะ ความรักตอนนี้ดี รู้สึกทำให้ตัวเองโตขึ้น ทำให้แพทริเซียกลายเป็นคนดีขึ้นได้ก็โอเคแล้ว โน้ตวิเศษดูแลอย่างไรบ้าง ก็ปกติของคนที่เป็นแฟนกัน ถ้าถามว่ามีไม้เด็ดอะไรทำให้ผู้ชายคนนี้ยอมจำใจทุกอย่าง ก็คือเป็นตัวของตัวเองไม่มีไม้เด็ดเลยค่ะ รู้สึกว่าทั้งสองคนคลิกกันก็โอเคเลย ความประทับใจคือเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆ คอยแนะแนวทั้งการใช้ชีวิต การทำงาน เราได้เรียนรู้อะไรเยอะ เขาเป็นคนใส่ใจในรายละเอียด เขาชอบจำว่าเราไม่ชอบอะไร ชอบอะไร หรือว่าเราเลิกงานดึกเขาก็จะมารับมาส่ง ถ้าคุณแม่ไม่สะดวกเขาจะคอย take care ดูแลดี มีเรื่องที่ทำพลาดในชีวิตบ้างไหม เชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีสิ่งที่ทำพลาดในชีวิตไปแล้ว เฮ้ยไม่น่าเลย ถ้าเราไม่เจอเราก็จะไม่มีวันนี้ เราจะไม่มีบทเรียน ไม่ใช่ทุกคนจะให้ใจเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ทุกคนไม่ได้หวังดี เราเองก็ต้องอยู่ให้เป็นแหละค่ะ